สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านครับวันหยุดอีกหนึ่งวันครับวันอาทิตย์ที่หกเมษายนครับ เข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกนะครับจะลงสนามอยู่ด้วยกันสี่คู่ครับคู่ที่จะเก็บมาฝากก็คือสองทุ่มครับสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านนักบุญเซาแธมป์ตันครับ อังเก้โปเตโกคูครับเกมล่าสุดนะครับนะครับอ่าสเปอร์เนี่ยนะครับไป แพ้ทางด้านเชลซีมา หนึ่งศูนย์ นะครับเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซี นะครับส่วนนักบุญเซาแธมป์ตันครับตอนนี้สถานการณ์ตกชั้นแน่นอนครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านะครับก็คงจะไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ นะครับเพราะว่าขึ้นมาในซีซั่นนี้นะครับเป็นน้องใหม่ก็คงจะตกไปอีกครับสถานการณ์ครับนะครับเซาแธมป์ตันนะครับเกมล่าสุดนี่ก็เสมอ นะครับ กับคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง ครับ นะครับการคุมทีมของกุนซืออย่างอีวานยูรินะครับ สถานการณ์ครับนะครับเกมวันนี้ครับเล่นใน นะครับฮอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับเกม ล่าสุดที่เจอกันครับในพรีเมียร์ลีกนะครับเล่นในเกมแรกเล่นในบ้านของนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับ ที่บุกไปชนะมาก่อนนะครับห้าประตูต่อศูนย์เกมนี้ต้องกลับมาเล่นในบ้านของสเปอร์บ้าง สถานการณ์ของสเปอร์เนี่ยครับอังเก้โปเตโกคูครับได้นักเตะนะครับหลักๆกลับมานะครับดูจากผลงานเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับทางด้านเชลซีแพ้เชลซีมา หนึ่งศูนย์ เกมนี้กลับมาต้องมาเก็บแต้มไม่ได้นะครับในบ้านของตัวเองครับเพื่อนะครับให้นะครับ อันอันดับตารางคะแนนนะครับของสเปอร์เนี่ยนะครับขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับป๋าเลยมองว่าครับความพร้อมของนักเตะของสเปอร์ครับมีดีกว่าทางด้านนักบุญเซาแธมป์ตันครับนะครับเพราะว่านักบุญเนี่ยนะครับตกชั้นแน่นอนแล้วก็ด้วยความที่ความตั้งใจของสเปอร์ครับมีมากกว่าทางด้านนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับเกมวันนี้ครับก็จะมองว่าเกมรุกของสเปอร์ครับอังเก้โปเตโกคู สี่สามสาม ครับ แนวรุกก็นะครับค่อนข้างที่จะ เล่นกันแบบนะครับต้องเน้นเลยเกมนี้ครับจึงมองว่าเกมนี้ครับความได้เปรียบของสเปอร์ครับโจทย์ก็มองว่าสเปอร์ดีกว่านะครับแล้วผมก็ยังมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมทะลุทะลวงนะครับแล้วก็มองว่าเกมนี้จะเป็นเกมขาดนะครับเพราะว่า นักบุญเซาแธมป์ตันนะครับก็คงจะมาเล่นให้จบซีซั่นนี้ไปเพราะว่าดูแล้วนะครับตกชั้นแน่นอนนะครับอย่างไรฝากไว้ด้วยครับคู่นี้นะครับยังมองว่านะครับสเปอร์ครับวันนี้จะได้เล่นในบ้านครับฮอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนี่นะครับให้มองนะครับสเปอร์ครับ ให้พี่น้องโชคดีนะครับเชียร์สเปอร์นะครับลูกทีมของอังเก้โปเตโกคูโชคดีครับ